คุณผู้ชมคะนโยบายทวงคืนผืนป่าของคสช.ก็คือนโยบายที่ตั้งเป้าหมายว่าจะเพิ่มพื้นที่ป่าให้ได้ร้อยละสี่สิบแต่ปรากฏว่านโยบายนี้ส่งผลกระทบต่อผู้คนไม่น้อยนะคะมีรายงานว่าครอบครัวกว่า สองพัน ครอบครัวในจังหวัดสกลนครอุดรธานีและกาฬสินธุ์กำลังถูกกระทบเพราะว่าเป็นครอบครัวที่มีพื้นที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติค่ะซึ่งขณะนี้กำลังถูกเร่งรัดให้ออกจากพื้นที่ทั้งๆที่ใช้บริเวณนั้นเป็นที่ดินทำกินคุณหทัยรัตน์ พหลทัพรายงานค่ะ
แผ่นป้ายมีข้อความเป็นพื้นที่ตรวจยึดของอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก ถูกนำมาประกาศไว้ในสวนยางพาราของชาวบ้านในอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว เพื่อให้ผู้ครอบครองพื้นที่ทราบว่าไม่ช้าสวนยางพาราแห่งนี้จะถูกโค่นตามนโยบายทวงคืนผืนป่า แม้เนื้อความในแผ่นป้ายจะไม่ระบุวันเวลาที่เจ้าหน้าที่เตรียมเข้าตรวจยึด แต่ก็ทำให้ผู้ครอบครองพื้นที่ไม่สบายใจ เพราะนั่นหมายความว่าสวนยางพาราที่พร้อมสร้างรายได้กำลังจะหายไป
ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดค่ะ เพราะว่าก็ได้ ได้มาใช้ใช้ประโยชน์แล้วนะคะ คือมาปลูกยางปลูกหยังแล้ว ปลูกกล้วยปลูกอ้อยมาก็คือเห็นนั่นล่ะค่ะ มันก็หลายปีเนาะเดี๋ยวนี้ก็ต้นยางใหญ่มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้นะคะ ก็กรีดอยู่บ้านก็ประมาณห้าร้อยต้นก็พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินนะคะ ตัวนี้ก็บ่ทันได้เปิดกรีดเพราะว่าบ่มีทุนบ่มีทุนสิมาซื้อจอกซื้อเหล็กซื้อลวดหยังมาใส่นะคะก็ปล่อยไว้ตามสภาพ แล้วก็บ่รู้ว่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นสิมาตัดมื้อใดจั่งซี้นะคะ
หากสวนยางพาราถูกโค่น บ้านหลังนี้จะถูกรื้อไปด้วย เพราะอยู่ในที่ดินผืนเดียวกัน ผู้ครอบครองพื้นที่บอกว่า ครอบครัวเข้าทำกินก่อนประกาศเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติ จึงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรหากถูกรื้อถอน
เขาบอกว่ามันอยู่ในเขตอุทยาน แต่แต่อยู่มาเอ่อคือย้ายเข้ามาอยู่ช่วงประมาณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่เพิ่นก็พามาอยู่บัดนี้ก็เฮ็ดกินมาก็คือแต่เก่าก็บ่มีทุนสิมาอ่ามาปลูกยางเนาะค่ะก็อยู่กันมาแบบอยู่ในป่านี่ล่ะอยู่เฮ็ดกินมาก็ปลูกมันปลูกหยังไปจั่งซี้นะคะแต่ในส่วนหนึ่งก็ทำกินอยู่คือตัวในในบ้านมันเป็นตัวเก่าตัวนี้ก็คือมาปลูกเพิ่มเติมเพราะว่าบ่มีทุน
เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ได้นำป้ายนี้เข้ามาติดไว้ที่นี่ตามนโยบายทวงคืนผืนป่า จากการสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็พบนะคะว่ามีชาวบ้านในรอยต่อ สาม จังหวัด มีที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยในพื้นที่เขตอุทยานกว่า สองพัน ครัวเรือนนะคะ ขณะนี้ชาวบ้านก็อยู่ระหว่างการร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เข้ามาแก้ไขปัญหาค่ะ ชาวบ้านกลุ่มนี้เคยเคลื่อนไหวคัดค้านการเข้าสำรวจพื้นที่เพื่อเตรียมประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยเข้ายื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ให้ตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหา แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กรมอุทยานกลับประกาศเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก
ก็ให้คืนสิทธิ์แน่แล้วก็ให้ชะลอไปก่อนครับ จนกว่าสิ แก้ปัญหาร่วมกันให้มันมีทางออกร่วมกันซะก่อน
พื้นที่กว่า สองแสนห้าหมื่น ไร่ ถูกประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผลจากการสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พบข้อมูลว่ามีชาวบ้านกว่า สองพัน ครอบครัวใน สาม จังหวัด ประกอบด้วยอุดรธานี สกลนคร และกาฬสินธุ์ มีที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินในเขตป่า หลังคสช.ประกาศมาตรการทวงคืนผืนป่า และเตรียมยึดคืนพื้นที่ทำกิน ชาวบ้านในอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี จึงล่ารายชื่อเพื่อยื่นต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แก้ไขปัญหา ด้วยการขอให้จัดหาที่ทำกินให้ชาวบ้านในรูปแบบสปก.เพื่อให้ชาวบ้านได้มีที่ดินทำกิน หลังได้รับผลกระทบจากนโยบายทวงคืนผืนป่า หทัยรัตน์ พหลทัพ ThaiPBS รายงาน